ปาดโถ ย่างแบบช่ำๆ หน่อยครับพี่น้อง ตอนซี่ใหญ่จักหน่อย ปาดโถ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชนได้เสือร้องไห้ย่างเกลือนะครับ อู้ย ยังฮ้อนๆอยู่ครับ <laughs> ย่างมาใหม่ๆสดๆครับพี่น้องเบิ่งครับ เสือร้องไห้ย่างเกลือนะครับ แล้วก็มีเนื้อมานำตอนหนึ่งนะครับ แจ่วขี้เพี้ย ขุ่นๆขมๆคือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งครับ ปาดโธ่ อวดตัว ใส่อันพกดีมานำเด้อนี่แจ่วเนี่ย แจ่วจากเขียงเนื้อเจเปิ้นเพิ่นครับ เหลือตั้งแต่มื้อวานนี่ เทบ่เบิดครับพี่น้อง มาครับมา มื้อนี้ก็วันที่ 16 นะครับ วันหวยออกนะครับ เอาขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปบ่าวเชนนะครับ ให้มีโชคมีลาภทุกๆท่าน ทุกๆท่านนะครับ พี่น้อง ซื้อเลขก็ให้ถืกนะครับ มากับผักกับผักแกล้มเป็นสวนคือเก่าครับพี่น้อง มา ขาดบ่ได้ก็แนวจวดคือเก่าครับ เมนูเนื้อ <laughs> นี่ครับ โบกใหญ่ๆคือเก่าครับ บรรยากาศยามเช้าครับมื้อนี้ อู้ย ลมเย็นซวยๆ แต่ว่าเหงื่อออกครับพี่น้อง ย่าง <laughs> ไปใกล้เตาไฟหลายเหงื่อออกเลย มาครับ จวดๆนำกัน ย่อยข้างครับพี่น้อง มา ปาดโธ่ ย่างแบบช่ำๆ หน่อยครับพี่น้อง ตอนซี่ใหญ่จักหน่อย ปาดโธ่ ยำขาดบ่ละเตี้ย มันเสือนะครับเนี่ย เสือติดมัน ซอยเบิดโลด นี่ มาครับพี่น้อง ซอยแล้วล่ะครับ แซ่บๆนำบ่าวเชน ข้าวเหนียวบายโลดครับ ตุ้ยแจ่ว นี่ ย่างนี่ใส่ตะเกียนะครับ มันๆ หอมๆ แซ่บ โอ้ มาตอนใหญ่เถอะล่ะ <laughs> สดอร่อย ขนาดย่างพอส่ำหนึ่งยังหยาบอยู่ครับ ส่วนสิย่างสุกคัก อย่าย่างสุกคักเด้อครับพี่น้อง โอ้ เจอหม่องมันพร้าวแล้วครับพี่น้อง มันพร้าวแข็งๆ <laughs> ว้า อดสบายเนี่ย เหนียวกว่ากินดิบครับพี่น้อง แล้วก็มันจะมันกว่า เวลาเราเอามันไปโดนไฟ น้ำมันมันจะแตก มันจะแตกออกแล้วก็ มันจะเฮ็ดให้เนื้อมันกว่านะครับ มันกว่าเรากินดิบ แซ่บอยู่แต่ว่าถามบ่าวเชนว่ามักส่ำซอยจุบ่ <laughs> เอาแบบสดๆโลดครับ คักกว่า โอ้ เหนียวคัก เอา ไป เอาละครับพี่น้อง เหงื่อแตกยางตายออก <laughs> โอ้ ขนาดเช้าๆครับ ลมเย็นซวยๆ ได้เหงื่อคือเก่า ย่างเสือร้องไห้ย่างเกลือนะครับ กับแจ่วขี้เพี้ยขมอำลำ แซ่บอยู่ครับ แซ่บคักคือเก่า แต่ว่าให้บ่าวเชนเลือกระหว่างซอยจุ๊กับอันนี้ บ่าวเชนเลือกซอยจุ๊ครับพี่น้อง มักกินดิบหลายกว่า <laughs> เอา ก็เอามาฝากมาต้อน FC ที่ขอเข้ามานะครับ ว่าบ่าวเชนจัดให้แน่ว่าซั่น เสือร้องไห้ย่างเกลือนะครับ จัดให้แล้ว แซ่บครับพี่น้อง จุดจวดเข้ากันกับเอ็มเปิดฝา ข้าวเหนียว บายเอา คุยใส่กับแจ่ว สุดยอดครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาคือเก่าครับพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนานะครับ ข้าวเขียวๆ ข้าวถืกปุ๋ยครับ ข้าวถืกปุ๋ยกำลังงามนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามรับชม คอยสนับสนุนบ่าวเชนนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ